สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมา ให้ความรู้ เรื่องเกี่ยวกับปรากฏการณ์เรือนกระจก แล้วก็ภาวะโลกร้อนนะคะ ว่าทั้งสองปรากฏการณ์นี้เกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไร นักเรียนก็อาจจะเคยรู้มาแล้วล่ะค่ะ ว่าส่วนหนึ่งปรากฏการณ์เรือนกระจก กับภาวะโลกร้อนเนี่ย มันก็คือทำให้โลกของเรามีอุณหภูมิสูงขึ้น แต่หลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจคิดว่าปรากฏการณ์สองปรากฏการณ์นี้มันคือสิ่งเดียวกัน จริงๆแล้วมันเป็นคนละปรากฏการณ์นะคะ โดยปรากฏการณ์หนึ่งจะส่งผลให้เกิดอีกปรากฏการณ์หนึ่ง จะเป็นยังไงนั้นนักเรียนมาดูกันเลยค่ะ ปรากฏการณ์เรือนกระจก หรือภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Greenhouse Effect เหตุที่เรียกว่า Greenhouse Effect นะคะ เพราะในประเทศที่เขามีอากาศหนาวมากๆนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ในเขตร้อนเนี่ยนะคะ ประเทศเขาจะ ไม่สามารถปลูกพืชได้ ไม่เหมือนประเทศเรานะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่ในเขตร้อน เราสามารถปลูกพืชอะไรก็ได้ ทำส่งผลให้ประเทศเรามีความหลากหลายทางชีวภาพที่สูงมากๆเลยนะคะ มีพืชพันธุ์หลากหลายชนิด แต่ในประเทศที่เขาอยู่ในเมืองหนาวมากๆนะคะ มีหิมะตกเกือบตลอดทั้งปี หน้าร้อนของเขาเนี่ยก็ยังอุณหภูมิใกล้เคียงกับหน้าหนาวของไทยนะคะ เขาก็ เลยคิดหาวิธีการที่จะมา ปรับอุณหภูมิให้มีความเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ก็คือเพิ่มอุณหภูมิให้สูงขึ้น เขาก็เลยทำเป็น นวัตกรรมสิ่งหนึ่งขึ้นมาค่ะ ที่ เรียกว่า Greenhouse นะคะ หรือภาษาไทยเรียกว่าเรือนกระจกนั่นเอง เรือนกระจกเป็นยังไงนะคะ เรือนกระจกก็คือจะเป็นโรงเรือนที่ ทำจากกระจก ไม่ว่าจะเป็นหลังคาหรือว่าเป็น โดยรอบนะคะ ก็จะทำจากกระจกหมดเลย เวลาที่แสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ส่องเข้ามานะคะ ส่องเข้ามายังที่เรือนกระจก ความร้อนจากแสงอาทิตย์ก็จะอบอวลอยู่ข้างในตัวเรือนกระจกนะคะ ทำให้สามารถที่จะปลูกพืชชนิดต่างๆได้ เหมาะต่อการเจริญเติบโตของพืชนั่นเอง ทีนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับปรากฏการณ์เรือนกระจกนะคะ ปรากฏการณ์เรือนกระจกเนี่ยเขาเอาส่วนหนึ่งของคำว่า greenhouse effect หรือเรือนกระจกใส่เข้าไปเป็น greenhouse นะคะ greenhouse รวมกันกับ effect นะคะ greenhouse รวมกันกับ effect มันเกิด ได้ยังไงนะคะ มันมี ความหมายเป็นยังไงนะคะ ในเชิงของความหมายคำว่า greenhouse effect หรือปรากฏการณ์เรือนกระจกนะคะ มันก็คือหมายถึง ปรากฏการณ์ ที่ แก๊ส เรือน กระจก ดูด ซับ รังสี ความร้อนจาก ดวง อาทิตย์ ไว้บริเวณ พื้น ผิวโลก ส่งผลให้โลกมีอุณหภูมิ ที่สูงขึ้นนะคะ ในความหมายก็จะมี คำสำคัญสำคัญนะคะ คำแรกก็คือจะเป็นคำว่าแก๊สเรือนกระจก คำที่สองก็คือรังสีความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ แล้วก็ทำให้โลกมีอุณหภูมิสูงขึ้น โดยคำแรกก็คือแก๊สเรือนกระจกนะคะ แก๊สเรือนกระจกคืออะไร แก๊สเรือนกระจกก็คือเป็นแก๊สที่มีความสามารถในการดูดซับรังสีความร้อน จากดวงอาทิตย์ รังสีความร้อนที่ว่านี้ก็คือเป็นรังสี อินฟราเรดค่ะนักเรียน รังสีอินฟราเรดนะคะ รังสีอินฟราเรด โดยรังสีอินฟราเรดเนี้ยจะเป็นรังสีในช่วงความยาวคลื่นยาวนะคะ โดยรังสีจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะมีหลากหลายตัวนะคะ ทั้งรังสีอัลตราไวโอเลต รังสี หรือรังสี UV ที่เราเรียกว่ารังสี UV แหละ รังสี visible light ก็คือเป็นรังสีที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ก็คือเป็นรังสีแสงขาว แล้วก็รังสีในช่วงความยาวคลื่นยาวก็คือเป็นรังสีอินฟราเรด ซึ่งรังสีอินฟราเรดเนี่ยนะคะเป็นรังสีความร้อนนะคะ ซึ่งจะทำให้ ถ้าโลกของเรามีรังสีตัวนี้มากๆเนี่ย มันจะทำให้อุณหภูมิบนพื้นผิวโลกของเราสูงขึ้นนะคะ การที่อุณหภูมิบนผิวโลกของเราสูงขึ้นเนี่ยมันดีไหม ดีและก็ไม่ดีนะคะ คือถ้าสมมุติว่า โลกของเราเนี่ยมีอุณหภูมิ ที่สูงขึ้นพอเหมาะ มันก็จะส่งผลให้ พืชและสัตว์และสิ่งมีชีวิตสามารถเจริญเติบโตได้ดี แต่เมื่อใดที่โลกของเรามีอุณหภูมิสูงมากๆ มันก็จะกลายเป็นภาวะโลกร้อนค่ะนักเรียน อันนี้คือความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันของปรากฏการณ์เรือนกระจก แล้วก็ภาวะโลกร้อนนะคะ คือภาวะโลกร้อนเป็น ขออภัย คือปรากฏการณ์เรือนกระจกส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนนั่นเองนะคะ ส่งผลยังไง ส่งผลคือว่าถ้าแก๊สเรือนกระจกในบรรยากาศเนี่ย มันมีปริมาณมากๆ มันจะส่งผลให้โลกของเรามีอุณหภูมิที่สูงมากๆเลยนะคะ ถ้าโลกของเรามีอุณหภูมิที่สูงมากๆ มันจะทำให้เกิดภาวะโลกร้อน เกิดน้ำแข็งละลาย ซึ่งในน้ำแข็งเนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่ามันมีเชื้อโรค ที่เป็นเชื้อโรคโบราณ อยู่ในน้ำแข็ง ถ้า เกิดภาวะโลกร้อน น้ำแข็งชนิดนั้นมันก็จะละลายออกมา ส่งผลให้เชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัสที่มันฝังตัวแช่แข็งอยู่ข้างในน้ำแข็งเนี่ย มันละลายออกมาด้วย โดยเชื้อพวกนี้มนุษย์เรายังไม่คุ้นเคยคุ้นชิน ก็อาจจะส่งผลให้เรา ป่วยเป็นโรคชนิดต่างๆได้นะคะ นอกจากการเกิดน้ำทะเลน้ำท่วมอะไรพวกนี้นะคะ ทาน้ำแข็งละลาย น้ำแข็งละลายแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดโรคอุบัติใหม่ขึ้นมา อันนี้เป็นความเกี่ยวข้องของปรากฏการณ์เรือนกระจกแล้วก็ภาวะโลกร้อน แต่เมื่อใดที่ปรากฏการณ์เรือนกระจกเนี่ย มันเกิดขึ้นโดยที่แก๊สเรือนกระจกมันมีไม่มากนะคะ มันจะทำให้ โลกของเราเนี่ยมีอุณหภูมิที่พอเหมาะนะคะ โดยนักวิทยาศาสตร์เขาเคย ให้ข้อมูลมาว่า ถ้าโลกของเรา ปราศจากแก๊สเรือนกระจก กับมีแก๊สเรือนกระจก หรือเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกนั่นเอง ถ้าไม่มีนะคะ โลกของเราจะมีอุณหภูมิประมาณ-18 องศาเซลเซียส ซึ่งหนาวมากใช่ไหมแค่หนึ่งองศา แค่เอาง่ายๆประเทศไทย แค่10กว่าองศาเนี่ย เราก็รู้สึกถึงว่ามันหนาวแล้วใช่ไหม ถ้า-18เนี่ยก็คือทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าปรากฏการณ์เรือนกระจกเนี่ย มันก็จะมาช่วยทำให้ โลกของเรามี ความอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะคะ ประมาณ 25 องศาอุณหภูมิห้องใช่ไหมที่เราเรียน แต่ว่ามันก็จะขึ้นอยู่กับพื้นที่ต่างๆ ในส่วนของโลกต่างๆนะคะ ไม่ได้เป็นขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้พวกนี้นะ มันก็อาจจะมีอุณหภูมิที่แตกต่างกันไป เอ๊ะอาจารย์ทำไมบอกว่ามันช่วยลดอุณหภูมิ มันช่วยปรับอุณหภูมิให้สูงขึ้น แต่ทำไมขั้วโลกเหนือ ขั้วโลกใต้มันถึงยังหนาวอยู่ล่ะ อันนี้มันก็เป็นลักษณะของการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ภูมิสันฐานของโลกนะคะ อย่างเราอย่างเงี้ย เราอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรใช่ไหม เราก็จะมีอุณหภูมิที่สูงนั่นเอง สรุปความรู้เรื่องปรากฏการณ์เรือนกระจกนะคะ เดี๋ยวครูจะวาดเป็นแผนภาพให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโลกของเรา โลกของเราใช่ไหม มี น้ำทะเลมีพื้นดินนะคะ โลกของเราก็จะปกคลุมไปด้วยชั้นบรรยากาศนะคะ ถูกปกคลุมไปด้วยชั้นบรรยากาศ ชั้นบรรยากาศนี้มันก็จะมีประโยชน์ทำให้ช่วยปรับอุณหภูมิ แล้วก็การรังสี ต่างๆที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต นะคะ ให้เข้ามาสู่โลกได้ยากยิ่งขึ้นนะคะ โดยรังสีจากดวงอาทิตย์มันก็จะส่องเข้ามาที่โลกของเราใช่ไหม ส่องเข้ามา แล้วโลกของเราก็ยังมีแก๊สเรือนกระจกนะ มีแก๊สเรือนกระจก ปกคลุมอยู่นะคะในระหว่าง ชั้นบรรยากาศของโลกนะคะ ซึ่ง แก๊สเรือนกระจกตัวนี้แหละนะคะ มันจะเป็นตัวที่ดูดซับ รังสีความร้อน ให้อยู่ใน ชั้นบรรยากาศโลกนะคะ เข้าสมมติในภาพนี้ก็คือเข้ามา5รังสี ถ้า เรามีแก๊สเรือนกระจกในปริมาณที่ พอเหมาะนะคะ มันก็จะมีการสะท้อนออกไปบางส่วน สะท้อนรังสีความร้อนออกไปบางส่วน แล้วก็เก็บไว้ที่โลกเราบางส่วน ส่งผลให้อุณหภูมิของโลกเรา พอเหมาะ เหมาะสมต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ ถ้ามีมากเกินไปก็เกิดภาวะโลกร้อนและเป็นอันตราย เดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะ เรามาคุยกันในเรื่องของแก๊สเรือนกระจกนะ ว่ามันมี ชนิดใดบ้างนะคะ แล้วมันมีแหล่งที่มายังไง แล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าครูจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ รังสีที่มาจากดวงอาทิตย์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ พบกันเพียงเท่านี้ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไร นักเรียนก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะเข้ามาตอบให้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ